กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านกันด้วยครับพบกับผมสังโฆนะครับนะ ในช่องสังโฆ Channel x1 นะครับทุน55 บาทรอบที่ 6 เลยครับไม่มาสักทีนะ โอ้ฝากค่อนข้างมายากเล่นยากนิดหนึ่งนะช่วงนี้อ่ะปล่อยกันไปไหลยาวๆ bet หนึ่งครับ <coughs> ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยจะได้ไม่พลาดกิจกรรมแจกทุนดีครับใครมี step เทคนิคดีอย่าลืมแชร์แนะนำเข้ามาด้วยแล้วกันหน้าไมค์หลังไมค์ได้หมดเลยครับผม ลุยกันต่อยาวไปครับ ไหลมาครับโอ้โหเกี่ยวไม่เข้า bet หนึ่งมาหรือเปล่านะครับช่องแรกติดไม่มา ลุยกันต่อยาวไปครับผม ติดตามกดไลค์กดแชร์เลยละกันนะครับนะ หน้าไมค์สอบถามกันเข้ามาได้หน้าไมค์หลังไมค์นะครับผม ลุยกัน ยังไม่เข้าครับ โอ้โหโคตรนิ่ง นิ่งจัดไหลมาอีก โอ้โห bet หนึ่งครับเงินทุน30 กว่าบาทครับ ลุยกันต่อครับยาวไปช่อง2ไม่มาครับ ค่อนข้างมายากเล่นยากแล้วครับแบบนี้ scatter นะครับเข้าเป็นที่ เรียบร้อยแน่นอนครับ 100% ดีแบบนี้ยัดไปสวยงามครับผม10มาช่อง3โอเคจัดไป10หมุนครับ เจไม่มาครับ7หมุนมา สวยงามนะเจช่องแรกมาติดสวยอู้หูทั้งกระดาน 9.80 ครับ35 บาทครับอู้มาโคตรดี ลุยกันยาวๆโอ้โหไม่เข้าครับ โอ้โหมาโคตรช้าเลยแบบนี้ ลุยกันต่อแบบบึ้มบัมซัมเบ้ ไม่ติด โอเคลุยนิดหน่อย ได้เรื่องไหมครับแบบนี้ไม่เข้า หน่อยหนึ่ง โคตรแข็งครับโอเคจบเป็นที่เรียบร้อยครับ18 บาทโอ้โห ได้นิดหน่อยเองอ่ะไปกันต่อแล้วกัน ลุยกันครับยัดไปยาวๆไหวมา ถึงสัก100หรือ200นิดๆถ้ามันขึ้นไปได้นะเดี๋ยวเปลี่ยน bet นะครับช่วงนี้ก็เดิน bet หนึ่งไปก่อนนะครับใจเย็นๆดีที่สุด เอามาดูกันครับ scatter เข้าเป็นที่เรียบร้อยก็แบบนี้โอ้โหวายติดสวยงามนะกระดานวายมาอย่างนี้ เบือมบัมซัมเบ้แน่นอนครับผมโอ้โหมาโคตรดีครับสวยงามครับผม โอเคครับเอติดมา ช่องแรกสวยงามไปครับทั้งกระดาษดอกนี้โอ้โห ขึ้น100แล้วเข้าฟรีต่อเลย สวยครับโอ้โหอย่างนี้น่าจะจบได้ หรือเปล่านะ <laughs> มาเยอะก็ใช่ว่าจะจ่ายนะครับผม นะลุยกันครับ แล้วมาเยอะจัดเลยจาน scatter มาแบบนี้โอ้โห 100% ไปกันต่อครับ ลุยกัน170 บาท bet หนึ่งครับ ไม่เข้าไม่มา โอ้โหสวยครับไหลมาอีกติดอย่างนี้7หมุนสุดท้ายครับ 100%ได้สวยงามเจมาติดโอ้โหมาอย่างนี้สวยงามครับวายมา 100% โอ้โห4หมุนมา จบเลยครับจาน เปิดได้สวยเจมาต่อ โอ้โหไม่เข้าไม่มาครับ อุ้ยบวกอีก10หมุน จัดไปวันนี้ยาวๆไปครับผม ทุน55นะรอบนี้ต้องแตกพันกว่าขึ้นนะครับถึงจะคุ้ม โอ้โหไม่เข้าไม่มาครับ ช่องแรกติดไหมครับเขียวโอ้โหไม่เข้าเลย หมุนสุดท้ายครับมา192 บาทโอ้โหช่องแรกไปติดครับน้ำเงิน ออกมาหน่อยแล้วกัน โอ้โหจบเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้10เข้าสวยงามเคมาต่อช่อง2ครับสวยๆเน้นๆโอ้โห ขออนุญาตเบ็ด4เลย ยัดไปเลยครับผม <coughs> วัดดวงไปเลยครับ ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจด้วยและกันนะครับอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้นะ นายเสียลงให้ดูครับว่ารอบนี้ถือว่าเป็นรอบปลายๆแล้วแหละเล่นดึกซะด้วยเนี่ยน้ำเงินติดเขียวเข้าโอ้โห มาต่อครับ ไม่มาครับ โอ้โหนิ่งจัดเลย <coughs> ช่องแรกมาสวยงามครับเปิดติดเขียวมาต่อครับ โอ้โหมีลุ้นครับเขียวมา สวยงามครับท่านประธาน476 บาทครับขึ้นไปแล้วครับผม มีลุ้นต่อครับคิวมาต่อครับ โอเค scatter โอ้โหจบเลยครับแบบนี้ สวยงามแน่นอน 4.80 มาลุ้นกันครับขอบ้างเดียวรู้เรื่อง1,000พอเลย คือถ้าแตกพันผมได้กำไรหลักร้อยนะไม่ได้เต็มๆนะ ทำความเข้าใจกันด้วยเนี่ยบางคนสงสัย โอ้แตกพันนี่ได้เต็มๆเปล่านะครับมีรอบก่อนหน้านะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเล่นรอบแรกรอบเดียวเราได้นะครับวายติดเขียวมาต่อ 100% สวยงาม วายติดอย่างนี้สวยๆครับโอ้โห โอเค สวยงามไหลต่อมาติดอย่างนี้โอ้โห สวยงามมาดิ โอ้โห96ครับขึ้น 1,000 ครับ288นะครับไปกันต่อ 7หมุนสุดท้ายครับท้ายสุด ไม่เข้าครับ โอ้โหตรงนี้เพียงพอแล้วครับนะย้ำไป หมุนสุดท้ายครับ สวยครับ230 บาทขึ้น1,200เหียจบเป็นที่เรียบร้อยครับ2หมุนสุดท้ายท้ายสุดยัดไปโอ้โหไม่เข้าครับ สวยงามไหลต่อลื่นซ้ายมา 100% K โอ้โห เหียจบเป็นที่เรียบร้อยครับ 1,342 บาทครับได้เท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับทุน55นะรอบฝารอบนี้จบทำกำไรสวยงามโอเคหลังจบไปติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสนใจทำอะไรก็ตามไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย